สวัสดีค่ะ พบกับป้าซ่าไลฟ์สไตล์มาอีกแล้วนะคะ ป้าซ่ากินเที่ยวก็ใช่นะคะ ชื่อช่องเดิม อันนี้เปลี่ยนมาเป็นไลฟ์สไตล์ดีกว่า เพราะมันมีทั้งเที่ยว ทั้งกิน ทั้งทำอาหารหลายอย่างนะคะ ก็เป็นสไตล์ป้านะคะ วันนี้คุณป้าจะมาชิมซูชิร้านใหม่นะคะ ซึ่งเปิดที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ อยู่แถวแถว เรียกว่ามินบุรีก็ไม่ถึง แถวแถวคันนายาวนะคะ มีการเดินทางก็มีทั้งรถเมล์ นะคะ รถเมล์แล้วก็ตอนนี้จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูผ่านเลยนะคะ มากันได้เลยค่ะ ซูชิ ชื่อว่าร้านซูชิ shinkanzen ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ครอบครัวสายอาหารญี่ปุ่นจะสั่งอะไรกันบ้างนะคะ มารับประทานด้วยกันเลยค่ะ จานแรกของเราก็เป็นซูชิหน้าไข่แซลมอนและก็อุนางินะคะ อันนี้วิเศษมากเลยค่ะ คุณป้าชอบ ไข่เม่นและไข่แซลมอนนะคะ รสชาติของไข่นะคะ มันก็จะออกเค็มๆมันๆนะคะ เข้ากับข้าวญี่ปุ่นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับอาหารญี่ปุ่นที่ เราชอบนะคะ ก็เพราะว่า มีอาหารครบทุกหมู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวคาร์โบไฮเดรต โปรตีนจาก ปลานะคะ จากเนื้อสัตว์แล้วก็มีผักนะคะ ผักสลัดผักแก้มมาให้ แล้วก็มีขิงดองเรียกน้ำย่อยแก้ท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จานต่อไปนะคะก็อาหาร ชิ้นนี้ก็เรียกว่าแซลมอนนะคะ ซาซิมินะคะ เป็นแซลมอนสดจากนอร์เวย์นะคะ หรือญี่ปุ่น คุณป้าก็ เดาๆเอาค่ะ กินกับ ขิงดองมันเข้ากันดีมากเลยค่ะ จิ้มกับ โชยุนะคะ เค็มๆ แล้วก็ใส่วาซาบิ โอ้โห รับรองจานนี้ นุ่ม ปลานุ่ม วาซาบิ เผ็ดนิดๆนะคะ อันนี้จะลองมาใส่วาซาบิดองดูนะคะ คุณลูกบอกว่า กินกับวาซาบิดองอร่อยมาก คุณป้าก็ขอโซยอีกคำจานถัดมาก็เป็นซูชิหน้าเนื้อนะคะ อันนี้เนื้อนุ่มๆ ญี่ปุ่นเขาทำอาหาร เชื่อเลยค่ะ เชื่อในฝีมือค่ะ นุ่มอร่อยมากเลยค่ะ ชื่อภาษาญี่ปุ่นคุณยายนึกไม่ออกค่ะ ข้าวหน้าเนื้อเป็นถ้วยก็อร่อยนะคะ หน้าเนื้อหน้าหมูนะคะ เนี่ยค่ะ สายกินอาหารญี่ปุ่น มาร้านนี้รับรองมีทุกอย่างค่ะ
กับกระไหล
ราคาก็จะถูกกว่าที่อื่นอีกด้วยนะคะ
ใช่ใช่
มาลองดูกันค่ะ
พระสีกระไหลมันมุมมันไม่เหมือนกันไงเลยหาดูเฉย ไม่ใช่รูปถ่ายศัตรูยังไม่เห็นรูปในบัตรสมาคมที่อยู่ข้าง
เรามาดูจานต่อไปนะคะ เป็นกุ้ง ดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ได้ความเค็มของซีอิ๊ว พริกนิดๆนะคะ แล้วก็กุ้งสดเด้งค่ะ อันนี้ก็ถูกใจคนไทยอีกเหมือนกันที่ชอบกินกุ้งแช่น้ำปลา แต่ มันจะรสจัด รสอ่อนกว่านะคะ นุ่มๆนะคะ กลมกล่อมค่ะ
ไม่
สำหรับคลิปนี้คุณป้าขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณป้าด้วยนะคะ